คุยเรื่องยาคุมไข่ ถ้าเอาที่มีขายขึ้นทะเบียนถูกต้องจะมีอยู่ประมาณ 5 กลุ่ม ที่เรารู้จักกันดีก็คือกลุ่ม oil ครับ เช่น white oil petroleum oil paraffin oil ทั้งหลาย ตัวนี้ก็ใช้คุมไข่แมลงศัตรูพืชได้หลายชนิด ถ้าเราพ่นพวก petroleum oil หรือพวก white oil เรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้ไปเปลี่ยนฟีโรโมนครับ คือเปลี่ยนกลิ่นของแมลงไข่ได้น้อยลง กลไกของมันคือเข้าไปอุดรูหายใจของแมลงครับ การพ่น white oil มันก็เหมือนการพ่นยาน็อกครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คือต้องโดนตัวถึงจะออกฤทธิ์ได้ดี 2 ก็คือกลุ่ม 16 ที่เราคุ้นเคยกัน กลุ่ม 16 ก็คือตัวบูโพเฟซีน บูโพเฟซีนจะออกฤทธิ์ในการยับยั้งการลอกคราบครับ หรือยับยั้งการสร้างไคตินของแมลง ถ้าแมลงไม่ลอกคราบมันก็เป็นตัวเต็มวัยไม่ได้ แต่กลุ่ม 16 บูโพเฟซีน จะใช้คุมไข่แมลงศัตรูพืชได้เฉพาะเขาเรียกว่า hemip หรือ Homoptera Homoptera มีตัวไหนบ้าง เช่น เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว พวกนี้เขาเรียกว่าแมลงในอันดับ hemip หรือ Homoptera ใช้บูโพเฟซีนได้ บูโพเฟซีนได้เฉพาะอันดับ Homoptera ไม่ได้หนอน ไม่ได้เพลี้ยไฟ อันนี้ต้องย้ำและหลายคนเลยเข้าใจว่าบูโพเฟซีนคุมไข่แมลงได้ทุกชนิด อันนี้ต้องพูดเพราะมีหลายคนเข้าใจผิด ถ้าในตามข้อมูลตัวยาเฉพาะอันดับ Homoptera เท่านั้น ก็จะเป็นตัวที่ได้เฉพาะแมลงพวกกลุ่มเพลี้ยนะครับ อย่างนาข้าวอย่างเงี้ยเพลี้ยกระโดด เพลี้ยอ่อนเนี่ยได้นะครับบูโพเฟซีน หรืออย่างในทุเรียนเพลี้ยจักจั่นฝอย เพลี้ยนาสาร เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไก่แจ้ส้มเนี่ยพวกเนี้ยได้นะครับ ยกเว้นเพลี้ยไฟกับหนอนที่กำจัดไม่ได้ หรือยับยั้งการเจริญเติบโตเขาไม่ได้ กลุ่ม 16 นะ อีกตัวหนึ่งคือกลุ่ม 15 กลุ่ม 15 ลูเฟนูลอน โลวานูลอน ไดฟูเบนซูลอน จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการลอกคราบของแมลงศัตรูพืชได้เหมือนกัน จะได้กว้างกว่าตัวบูโพเฟซีนครับ กลุ่ม 16 กลุ่ม 15 เด่นๆเลยคือหนอนครับ จะไปยับยั้งการลอกคราบ มันทำให้การลอกคราบไม่สมบูรณ์ทำให้หนอนเป็นตัวเต็มวัยไม่ได้ เขาเลยจัดอยู่ในกลุ่มยับยั้งการเจริญเติบโตครับ ตัวนี้จะได้แมลงศัตรูพืชหลายชนิดหน่อย เช่นหนอนเนี่ยได้แน่นอน เพลี้ยไฟถ้าจะเด่นคือมันจะเด่นกับหนอนมากกว่านะครับ กลุ่ม 15 นะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มไรแดง ไรแดงก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือกลุ่ม 10 เฮกซี่ไทอาซ็อกครับ ตัวนี้ได้เฉพาะเจาะจงกับไรแดงเท่านั้น ไม่ได้กับแมลงศัตรูพืชอื่น ถ้าใครเจอไรแดงระบาดอย่าคุมไข่ไรแดง เอากลุ่ม 10A หรือเฮกซี่ไทอาซ็อก ตอนนี้ก็จะมีทั้งสูตรน้ำมันสูตรผงออกมาก็หาซื้อได้ตามอัธยาศัยเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ถ้าทุกคนเห็นคลิปผมโปรโมทเยอะๆในช่วงนี้ก็คือตัวนี้ครับแพ็กซิเฟนครับหรือสารไพรีฟ็อกซิเฟน ตัวนี้อยู่ในกลุ่ม 7C ครับ ตัวแพ็กซิเฟนเป็นกลุ่มที่เพิ่งเอามาขายในบ้านเราได้สักประมาณปีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าใหม่ แล้วบริษัท Packing Act ไปเอานำเข้ามา ตัวนี้อยู่ในกลุ่ม 7C ก็ต้องถือว่าเป็นยากลุ่มใหม่ในบ้านเราตอนนี้ ตัวไพริพ็อกซิเฟนทำงานโดยการไปสร้างการเลียนแบบฮอร์โมนตัวหนึ่งของแมลงขึ้นมาครับ ชื่อว่า juvenile hormone ซึ่งเจ้าตัว juvenile hormone นี้นะครับ มันคือฮอร์โมนที่ทำให้แมลงมันเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยครับ แมลงจะเป็นตัวเต็มวัยได้ ระดับ juvenile hormone จะต้องลดลงครับ พอ juvenile hormone ลดลง แมลงถึงจะกลายเป็นตัวดักแด้เป็นตัวเต็มวัยได้ แต่ไพรีพ็อกซิเฟนเมื่อเราพ่นลงไปในระยะตัวอ่อน หรือระยะไข่ ระยะที่ยังไม่ใช่ตัวเต็มวัย มันจะไปเลียนแบบการสร้างฮอร์โมน juvenile ครับทำให้ระดับฮอร์โมน juvenile ในแมลงศัตรูพืชไม่ลดลง พอมันไม่ลดลงมันก็เป็นตัวเต็มวัยไม่ได้ แล้วก็ตายไปในที่สุด ตัวนี้ก็เป็นยาคุมไข่ที่เพิ่งเข้ามาขายได้ไม่นานนี้ ตัวนี้ถ้าเด่นเลยคือแมลงหวี่ขาวครับไพริพ็อกซิเฟนเด่นกับแมลงหวี่ขาวมากๆ ใครที่ปลูกพืชแล้วเจอแมลงหวี่ขาวเยอะๆ อยากจะคุมการระบาดของแมลงหวี่ขาว แนะนำเป็นตัวไพริฟ็อกซิเฟนหรือตัวแพ็กซิเฟนเอาไปบวกกับตัวไบเฟนทีนครับ คู่นี้ผมบอกทุกคนนะ ผมทำคลิปเอาไพริพ็อกซิเฟนบวกกับไบเฟนทีนเนี่ย มานานแล้วนะครับ แล้วมีคนน่ะดูจาก YouTube ที่ผมลง ดูจากเพจที่ผมลง ดูจากช่อง TikTok ทุกคนบอกเลยว่าตัวเนี้ยอยู่เลย คือมันเด่นกับแมลงหวี่ขาวมาก เพราะฉะนั้นใครที่ปลูกพืชที่แมลงหวี่ขาวเยอะใช้แพ็กซิเฟนนะครับ แล้วก็บวกกับไบเฟนทีน อย่างนี้เลย แต่มันก็ยังเด่นกับพวกเพลี้ยด้วยนะครับ เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว ก็จะเป็นตัวคุมไข่อีกตัวหนึ่งที่แนะนำในช่วงนี้บ่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นกลุ่มใหม่ จะมีประมาณนี้นะครับ